ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มื้อที่สองครับ มาใส่กุ้งครับ ด่างแรกก็หมานอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งพุ้นนะครับ ด่างต่อไปครับ มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ยากไหมครับ โอ้ย นี่ครับ กุ้งธรรมชาติพี่น้อง ได้อยู่ครับ ได้อยู่พี่น้อง เห็นบ่ครับ เดี๋ยว บ่หลายครับตัวนี้ เดี๋ยวไปลุ้นต่อครับ มาครับพี่น้อง มาลุ้นด่างนี้ครับ สิหมานบ่ครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง โอ้ บ่หลายครับ มา มาพี่น้อง มาเบิ่งกันครับ สิหมานบ่ครับ ได้อยู่ครับ บ่หลายครับ พอดีลุ้น เดี๋ยวเขย่ามันครับ นี่ครับ ไปครับ พุ้นแล้วครับ มาลุ้นตัวนี้ครับพี่น้อง โอ้ ได้อยู่ครับ บ่หลายครับ มาครับ มาเบิ่งตัวนี้พี่น้อง จะหมานไหม โอ้โห บ่หลายครับ ได้อยู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันพุ้นละครับ มาครับ นี่ครับ ขวดลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ฮึบ โอ้โห โอ้ หมาน หมาน หมานครับ เบิ่งครับพี่น้อง ได้การครับ จวด หาครับ ยังบ่หมดเลยครับ โอ้โห ปลาครับพี่น้อง ได้อยู่ครับ บ่หลายครับ หอยครับ หน่วยบักใหญ่พี่น้อง หอยเชอรี่ บรรยากาศยามเช้าครับ ปลาหลายกว่าครับพี่น้อง ครับ มาครับ ลุยต่อครับ อึบ ไอ้ยะ โอ้ ได้อยู่ครับ บ่หลายครับ หอยพี่น้อง โอ้ย เชอรี่ นี่ครับ ปลาเสือครับ กับกุ้ง หนาวขนาดครับพี่น้องเอ้ย 6 โมงครับ บรรยากาศยามเช้าครับ นครพนมนี่ครับ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ บ่หลายปานใดครับมื้อนี้ เมื่อวานนี่หลายครับ หมานบ่น้อครับ โอ้ ผักบุ้งขนาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เงียบกริบเลยครับ มาครับ มาลุ้นสุดท้ายครับ สิหมานบ่ครับนี่ สุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้อยู่ครับ หอยก็หลายพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งครับ กุ้งก็หลายครับ เดี๋ยวเบิ่งผลงานอยู่บ้านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ครับ กุ้งมื้อนี้ครับพี่น้อง ยอดมื้อนี้แหละครับ หมานอยู่ครับมื้อนี้